สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับสีเขียวๆฟ้าๆแบบนี้นะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็มีโลโก้ รูปหมี นี่ปีนต้นไม้ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้เนี่ยอ่ะมันสื่อถึง ใครไปไม่ได้นะครับก็ต้องสื่อถึงน้องที่อยู่หลังมีชื่ออยู่หลังเสื้อตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าเขา ชอบทีมตราหมีอยู่นะครับอ่ะเป็นใครไปไม่ได้นะครับดูชื่อก่อนละกัน ก็คือน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในคามิในฐานะคามิโอชิของผม ทางฝั่งวงม่วงนะตอนนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ ต้องบอกว่า ชื่นชอบน้องชื่นชมน้องมาเสมอแล้วแหละนะครับ คือ จะบอกว่าตั้งแต่ น้องเปิดตัวในฐานะเป็น member ของวงเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนที่น้องพูดประโยค catchphrase ว่าใน theater ว่าใครไม่เกิดแต่โยเกิร์ตนี่คือแบบ ว้าว รู้สึกปิ๊งขึ้นมาทันทีนะครับเด็กสาวตัว จะบอกว่าตัวเล็กก็ไม่ใช่นะครับตัวสูงสูงยิ้มหวานหวานผมมา สดใสสดใสน่ารักน่ารักนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย น้องเติบโตขึ้นมากนะครับ จากเด็กที่อายุ สิบห้านิดๆมั้งตอนนี้ยี่สิบแล้วนะครับก็ ต้องบอกว่าโตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับน้องโยเกิร์ตแล้วก็รู้สึก ผมรู้สึกอย่างหนึ่งเลยว่า ขอบคุณจริงๆที่น้องโยเกิร์ตก้าวเข้ามา เป็นไอดอลเข้ามาเป็นสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่า น้องสร้างความสดใส ให้ผมมากจริงผมมีความสุขมากๆที่ได้รู้จักน้องได้ติดตามน้องนะครับแล้วก็รู้สึกว่า น้องไม่ได้มาเพียงแค่แบบ สดใสน่ารักเพียงอย่างเดียวอะแต่น้องทำหลายๆอย่างที่ ทำให้ผมรู้สึก ประทับใจในตัวน้องได้อย่างมากมายนะครับ แล้วก็ อ่ะอย่างแรกเลยที่เราเห็นกันแน่ๆเลยก็คือ ตั้งใจทำงานนะครับน้องโยเกิร์ตเป็นเด็กที่ ตั้งใจทำงานมากๆนะคือ เอาง่ายๆอันนี้เหมือนฉายภาพซ้ำนะแต่ก็ อยากมาพูดคุยกันอีกรอบ แล้วก็คงอีกหลายรอบแหละนะครับกับเรื่องนี้ก็คือ โยเกิร์ตเนี่ยอะตอนเข้าวงมาใหม่ๆเนี่ยเขา เขา อ่ะทุกคนทราบกันดีถูกจัดอยู่ในอันดับที่สุดท้ายของรุ่นในการ อสอบร้องเพลงนะครับแต่ว่า เด็กคนนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะถึงแม้วันนั้นน้องจะร้องไห้ออกมาในในห้องห้องเรียน แต่ว่าพอออกมาน้องก็บอกว่า หนูจะเป็นนิวโยเกิร์ตให้ได้นะครับแล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ย สิ่งที่น้องพูดไปก็ไม่ได้พูดแบบชุยๆให้มันดูเท่ดูโก้เก๋ออกคลิปออกทีวี แค่นั้นน่ะน้องทำได้จริงๆเราก็จะเห็นเลยว่า น้อง พัฒนาตัวเองขึ้นมามากๆในหลายๆเรื่องนะครับ เต้นก็แข็งแรงขึ้นมากๆ จากตอนแรกหรือว่าการร้องเพลงที่ อ่ะตอนนั้นก็ถูกจัดอันดับไว้อันดับสุดท้ายของรุ่น ตอนนี้น้องก้าวขึ้นมาเป็น เด็กเกรด A ในเวลาเวลาเรียนสอบร้องเพลงในในวงแล้วนะครับรวมถึง พี่ๆหลายคนก็ชื่นชมน้องนะครับอย่าง อ่ะพี่ซัจจังที่ได้ร่วมงานกับน้องเนี่ยก็บอกว่าโยน้องโยเกิร์ตเป็นคนที่ร้องเสียง เสียงเพราะมากๆนะร้องเพลงแบบเสียงดีเสียงเพราะมากๆนะครับอันนี้เป็นคำ ชื่นชมจากพี่ซัจจังพูดมาในไลฟ์นะครับไม่แน่ใจว่าน้องโยเกิร์ต ได้ดูไลฟ์หรือเปล่านะครับถ้าดู ก็นี่แหละพี่ซัจจังพูดไว้ในไลฟ์และพี่ก็มาสื่อสารต่อนะครับแล้วก็ <coughs> การทำงานเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ การ แสดงบนเวทีอย่างเดียวไอดอลมันมีมากกว่านั้นสิ่งที่ครอบ ครอบการเป็นไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group อยู่ก็คือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คนซึ่ง น้องโยเกิร์ตก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่าง ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ น้องอาจจะไม่ได้ลงรูปเยอะอาจจะไม่ได้ลงรูปบ่อยๆอาจจะไม่ได้อัปเดตโซเชียลอะไรเยอะแยะมากมายนัก นะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ น้อง ออกมาพบปะผู้คนออกมาพบปะแฟนคลับในงานต่างๆหรือว่าในไลฟ์ก็แล้วแต่เนี่ย น้องโยเกิร์ตจะ ส่งพลังบวกให้แก่ พวกเราเสมอนะครับอย่างเวลาไลฟ์เนี่ย ถ้าใครติดตามน้องมาตลอดจะรู้เลยว่า ถ้าช่วงไหนที่น้อง fail fail หรือ down down น้องจะไม่มาไลฟ์เลยนะเพราะน้องรู้สึกว่าน้องไม่อยากส่งพลัง ลบหรือว่าทำให้ แฟนคลับต้องมา เศร้าตามน้องนะครับน้องจะรอให้แบบ จิตใจปกติก่อนแล้วก็กลับมาไลฟ์กลับมาคึกคักสนุกสนานร่าเริงนะครับในไลฟ์ของน้องโยเกิร์ตก็จะเป็นแนวแบบ เฮฮาบันเทิง มีความสุขตลอดน้องก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อ่านข้อความแฟนคลับพูดคุยโต้ตอบกันอย่างมีความสุข สนุกสนานมากๆนะครับหรือว่า ตามงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรดโชว์ที่มันมีไฮทัช จับมือที่ได้พูดคุยได้หรือว่า two shot อะไรก็แล้วแต่น้องโยเกิร์ตก็จะ เขาเรียกว่าพูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองมากๆนะครับคือสัมผัสได้เลยว่า เออน้องเต็มที่กับ งานจริงๆรวมถึง น้องก็เต็มที่กับแฟนคลับจริงๆนะครับไม่ใช่ เอ่อเป็นการสร้างภาพนะครับน้องจริงใจกับแฟนคลับ ที่รักและก็เอ็นดูน้องมากจริงๆนะครับนี่คือ จุดเด่นของน้องโยเกิร์ตเลยที่หลายๆคนรู้สึก เอ็นดูน้องนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกเอ็นดูน้องเสมอ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเวลาที่ได้เจอโยเกิร์ตตามงานต่างๆนะครับบางทีไม่ได้คุยกันหรอกนะครับแค่แบบ เจอกันเห็นหน้ากันโบกมือให้กัน ยิ้มให้กันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ อ่ะนั่นเป็นเรื่องของ เอ่อ การที่โยเกิร์ตส่งความรู้สึกดีๆให้แก่แฟนคลับนะครับอ่ะอย่างไลฟ์สองครั้งล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่า น้องเอาข้อความ notepad ที่แฟนคลับเขียนไว้ตอนงาน เอ่อ วันเกิดน้องที่แฟนคลับจัดคาเฟ่วันเกิดให้ น้องก็เอามาอ่านให้ครบทุกคนเลยนะครับหรือก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ในส่วนของใครที่ donate โหวตโปรเจกต์ แคมเปญป้ายวันเกิดของน้องเนี่ยน้องก็มาอ่านชื่อครบทุกคนเลย นะครับก็ถือว่าโหเด็กคนนี้ ใส่ใจแฟนคลับมากๆจริงๆนะครับเขาสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ มากันที่นอกจากไอดอลจะต้องดูแลในเรื่องการ ทำหน้าที่ของการเป็นไอดอลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยในในเรื่องของงานหน้าที่การงานเต็มที่แล้วเนี่ย ในเรื่องของส่วนตัวชีวิตส่วนตัวเนี่ยน้องก็ต้อง ดูแลตัวเองที่เต็มที่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าไงอะ ถ้าน้อง ไม่มีความสุข น้องก็มาสร้างความสุขให้กับเราไม่ได้นะเราก็จะเห็นว่าน้องเออ พยายามพักผ่อนแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีที่น้องชอบหรือว่า ไปเที่ยวบ้างต่างประเทศอะไรอย่างนี้บ้างเป็นครั้งคราวไปเราก็จะเห็นว่าเออทุกครั้งที่น้องได้ไป ทำกิจกรรมเหล่านี้น้องก็จะ happy มีความสุขแล้วก็มาส่งความรู้สึกดีๆต่อถึงพวกเรากัน นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับน้องก็ยังทำตัวเองให้มีคุณภาพขึ้นไปอีก ด้วยการตั้งใจศึกษา เล่าเรียนนะครับ ตอนนี้น้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัยและ นะครับ น้องนะเท่าที่รู้มาก็คือน้องเรียนเอกถ่ายภาพนะครับ ก็ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะแบบไม่ทุกมันก็มีหลายช่วงแหละที่น้องต้องทำโปรเจกต์นะต้องทำงานกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แต่ว่า น้องก็เต็มที่กับการเรียนมากๆนะครับ อย่างไลฟ์ล่าสุดเนี่ย น้องก็บอกว่าเป็นงานกลุ่มแล้วมันต้อง present กัน แล้วก็ อาจารย์ก็ชื่นชมมากๆในส่วนที่ น้องโยเกิร์ต present นะครับผู้ชื่นชมน้องมาผมก็รู้สึกแบบ เออ happy นะว่าแบบ เอ้ย <coughs> เด็กคนนี้เขา เขาไม่ได้มีดีแค่การเป็นไอดอลอย่างเดียวนะ เรื่องการเรียนของเขาเนี่ยเขาก็ ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพมากๆนะครับ ตอนนี้คือแบบ โอ้แอบฝันไม่ถึง วันที่น้องเรียนจบแล้วก็รับปริญญาแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะหมดสัญญาจากวงแล้วล่ะ เพราะน้องก็ออกตัวแหละว่า เออ นี่มันก็ ช่วง นับถอยหลังแล้วล่ะนะครับ ปีกว่าๆนะครับ อะไรต่างกิจกรรมอะไรต่างๆ มันก็เหมือนแทบจะเป็นครั้งสุดท้ายของน้องและอย่าง จี อี ล่าสุดเนี่ย ก็ <coughs> เป็นครั้งสุดท้ายของน้องแล้วนะครับ ก็ มาช่วยกันสานฝันให้น้องเป็นจริงนะ น้องอยาก ได้อะไรอยากทำอะไรก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม โหวตหรืออะไรให้น้องกันนะครับ น้องจะได้ มีความสุขเหมือนกับที่น้องมอบความสุขให้แก่เราทุกคนนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ